ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
ค่ะ
ที่โรงงานแห่งหนึ่งครับแถวสายไหมนะ
อืม
ปรากฏว่าตำรวจปคบลงพื้นที่ไปครับมันเป็นโรงงานแห่งหนึ่งย่อมๆขนาดเล็กๆไม่ใหญ่มาก ไอ้สิ่งที่ไปเจอเนี่ยตกใจครับเนี่ยครับเหมือนเป็นบ้านซะด้วยซ้ำมันนะเป็นโฮมออฟฟิศ
เหมือนบ้านคนทั่วไปเออ
ใช่ พอไปถึงเนี่ยไปเจอว่าบ้านหลังนี้ดูครับลักลอบขายถุงมือยางไม่ได้มาตรฐาน
ค่ะ
พูดได้ง่ายเอาถุงมือใช้แล้วอ่ะแล้วก็มาซักล้าง
โอ
แล้วก็บรรจุส่งขายลูกค้าทางโซเชียลมีเดีย
้ ไอ้ขาวๆที่กองอยู่นี่นะคะ
นั่นแหละ
โอ้อ๋อแล้วในเครื่องซักผ้าด้วยอะ
โอ้ย ปั่นอยู่
เอามาซักแบบนี้แล้วก็มาแพ็คขายใหม่โอ้โฮน่ากลัวเหมือนกันนะคะนี่ตำรวจไปค้นบ้านค่ะคนดูแลบ้านคือนายสุภกรสมตัวอายุ25ปีนอกจากสุภกรแล้วมีคนงานกำลังแพ็คถุงมือแพ็คใส่ถุงใส่ถุงเตรียมขายเนี่ยนะคะอีกจำนวนหลายคนเลยถุงมือที่เจ้าหน้าที่ไปเจอเนี่ยสีขาวก็มีสีเหลืองก็มีบางส่วนซักอยู่ในเครื่องซักผ้าที่เราเห็นนะบางส่วนอยู่ในเครื่องอบผ้าก็มีบางส่วนแพ็คใส่ถุงเรียบร้อยแล้วเตรียมจะขายค่ะ
ครับ อืม ครับ
เอามาชั่งน้ำหนักดูว่ามันเยอะขนาดไหน 2,350 กิโล
โอ้โห2 ตันน่ะ
2 ตันกว่าๆ
2 ตันนะ
ค่ะ
โอ้โห
ทีนี้คนดูแลนายสุภกรเนี่ยเขาบอกว่า รับซื้อถุงมือยางตกเกรดมาแล้วก็ถุงมือสภาพเก่าเอามาคละกันซื้อมาเป็นกระสอบจากแหล่งขายในฉะเชิงเทรา
ครับ
นะคะแล้วก็เอามาคัดแยกมาใส่ห่อแล้วก็ส่งขายทางออนไลน์แล้วก็หลอกว่าเป็นถุงมือใหม่ได้มาตรฐานขายแพ็คหนึ่ง1ถึง100ถึง180 บาทนะพี่อาร์ต
ใช่ครับตำรวจยึดถุงมือไปและอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับก็น่าจะเข้าข่ายผิดตามพรบคุ้มครองผู้บริโภคปี22อันตรายนะคือผิดกฎหมายมันผิดแหละแต่ว่ามันเสี่ยงต่อสุขภาพเหลือเกินอ่ะ
ค่ะ ใช่เพราะว่าถุงมือที่เขาใช้มาแล้วเนี่ยไม่รู้ไปจับอะไรมีเชื้ออะไรแฝงมาด้วยหรือเปล่า
น่ากลัว ใช่
ซักแล้วจะสะอาดหรือเปล่า
ใช่ครับ
นะคะ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ